เฮ้ยในที่สุดก็เก็บหมดสักที จิ้งจอก เราไปออกตามหาพวกเจียงโจวกันได้แล้วล่ะ ตอนนี้ฟ้าจนจะมืดแล้ว กลางคืนไม่เหมาะจะเดินทาง ขอโทษนะจิ้งจอกพอเห็นยาสมุนไพรเยอะแยะมากมายเขาก็ลืมเรื่องเวลาไปเลย หรือว่าเราจะหาที่พักกันก่อนดีไหม แล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยออกตามหาพวกเขากัน อืม ถ้างั้นคืนนี้เราก็ ใคร หัวขโมยไรยางอาย ขโมยของของข้าแล้วคิดจะหนีไปง่ายเช่นนี้นะเหรอ ไม่มีทางหรอก อืม เจ้าคือ ข้าเป็นเจ้าของดินแดนลึกลับแห่งนี้ เจ้าพวกหัวขโมยยังไม่รีบรายงานตัวกับข้าอีกเหรอ เออ เออ พวกข้าเป็นศิษย์สาวกของโรงเรียนหนานโต มาดินแดนลึกลับครั้งนี้ก็เพื่อฝึกประสบการณ์ ฝึกประสบการณ์อะไรกัน ข้าพวกเจ้ามาเพื่อขโมยของชัดๆ ไป ไปจับตัวพวกมันไว้แล้วลากไปในถ้ำ ทิ้งจอกทำไงดี จะสู้กับพวกเขาไหม ไม่สู้ พวกเรายอมจำนนแต่โดยดี ยอมยอมจำนน สถานะที่แท้จริงของนางคือ สิ่งประดิษฐ์ที่มีจิตวิญญาณ สร้างพลังศักดิ์สิทธิ์เพื่อสร้างปรากฏการณ์แปลกประหลาดในดินแดนลึกลับแห่งนี้ ได้รับข้อจำกัดจากสวรรค์ไม่กล้าทำร้ายนักฝึกตน มิเช่นนั้น จะต้องถูกสวรรค์ลงโทษ พูดแบบนี้ก็หมายความว่าพวกเราไม่ต้องกลัวนางอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วล่ะ ไม่ต้องกลัว ที่ซึ่งสิ่งประดิษฐ์ตั้งอยู่ พลังงานทางจิตวิญญาณจะมีมากมาย ซึ่งจะดึงดูดสมบัตินานาประการให้มารวมตัวกัน ที่เรายอมจำนนก็เพราะต้องการติดตามนางไป เพื่อตามหาเบาะแสของดอกแก้วจือเสียว จับเลย พวกเรายอมจำนน เชอะแค่ขัดขืนยังไม่กล้าศิษย์สาวกของโรงเรียนหนานตัวก็เจ้าจริงๆ เห็นแก่ที่พวกเจ้าคืนยาสมุนไพรให้ข้าแต่โดยดี ข้าจะไม่ฆ่าพวกเจ้าก็ได้ รอเวลาที่ประตูดินแดนลึกลับเปิดออก พวกเจ้าก็ใส่หัวไปซะ เออนี่ อันที่จริงพวกข้ายังมีเพื่อนศิษย์สาวกคนอื่นๆอีกสามคนที่อยู่ที่ดินแดนแห่งนี้ด้วยนะ ข้าว่าท่านจับพวกเขามาด้วยจะดีไหม พวกเขาอะนะ ชอบเก็บยาสมุนไพรที่สุดเลยล่ะ ถ้าจับมาช้าข้าว่าพืชยาสมุนไพรในของท่านเนี่ย มีหวังหมดเกลี้ยงแน่ อะไรนะ ยาสมุนไพรที่ข้าอุตส่าห์ปลูกมาด้วยความเหนื่อยยากอยู่หลายปี จะมาถูกพวกมันย่ำยีง่ายแบบนี้ได้ไงกัน พวกเจ้าที่ไปตามมา ไปจับพวกคนที่เหลือกับข้า เฮ้ย ไปได้สักที ไม่เลวเลย ล่อเสือออกจากถ้ำก็เป็นด้วย ตอนช่วงเวลาสำคัญสำคัญสมองข้าก็จะมีประโยชน์มากอยู่แล้ว โชคดีที่เชือกนี้ไม่ได้เพิ่มพลังวิญญาณเข้าไปด้วย ก็เลยแก้มันได้ง่ายหน่อย จิ้งจอกรีบฉวยโอกาสตอนที่สิ่งประดิษฐ์วิญญาณไม่อยู่ ลองสมาดอกแก้วจื่อเซียวแถวๆนี้กันดีไหม ได้ ไม่รู้ว่าในดินแดนลึกลับแบบนี้ ระฆังส่งสัญญาณเสียงจะยังใช้ได้ปกติอยู่หรือเปล่า ถ้าจะให้ปลอดภัยไว้ก่อน ฉันจะลองส่งสัญญาณให้พวกเจียงโจวสักหน่อยก็แล้วกันนะ เอ๊ะ เป็นไปได้ไหมว่ามันจะเป็น อืม ทำไมเหรอจิ้งจอก มีอะไรหรือเปล่า ดูนี่สิ ดอกไม้ที่ไม่เหมือนดอกไม้ ใบไม้ที่ไม่เหมือนใบไม้ นี่มันดอกแก้วจื่อเซียว ที่ท่านทูตชิวบอกไว้นี่ จิ้งจอก ลุงจอกรอดแล้ว กระต่ายหาดอกแก้วจื่อเซียวเจอแล้ว ตอนนี้เขาก็ต้องออกตามหาห้องรอยของดาบปีศาจบ้างแล้วล่ะ สงครามใหญ่เมื่อสามร้อยปีก่อนนั้น ดาบปีศาจสูญหายที่โรงเรียนนานโตอย่างไร้ร่องรอย ก่อนหน้านี้ก็พยายามตามหาภายในบริเวณโรงเรียนมาแล้ว แต่ก็หาไม่พบ ดังนั้นจะมีความเป็นไปได้ เดี๋ยวว่า อาจจะอยู่ในดินแดนลึกลับแห่งนี้ แต่ควรจะหาจุดไหนยังไงดีล่ะ จิ้งจอก เจ้ากำลังคิดอะไรอยู่เหรอ ไม่มีอะไร กระต่าย เจ้าจะเอาไงต่อล่ะ ตอนนี้หาดอกแก้วจื่อเซียวพบแล้ว ข้าก็ไม่มีความต้องการอย่างอื่นแล้วล่ะ จากนั้นก็รอให้สิ่งประดิษฐ์จิตวิญญาณพาตัวพวกเจียงโจวกลับมา และเมื่อเวลาเช้ามาถึงเราก็จะกลับโรงเรียนผ่านทางป้ายหยกสัญลักษณ์ด้วยกัน อืม ทำไมเหรอจิ้งจอก เจ้ามีเรื่องอะไรหรือเปล่า เมื่อก่อนนะ ข้าเคยทำดาบเล่มหนึ่งสูญหายในดินแดนลึกลับแห่งนี้ ก็เลยอยากจะใช้โอกาสนี้ตามหามันกลับมา ถ้างั้นข้าช่วยเจ้าตามหาได้นะ เพราะพวกสิ่งประดิษฐ์จิตวิญญาณยังไม่กลับมาเลย ไม่ได้ เจ้าต้องอยู่ตรงนี้ ข้าออกตามหาคนเดียวก็พอ เมื่อพวกเจียงจูมารวมตัวกันที่นี่แล้ว พวกเจ้าก็รีบกลับไปที่โรงเรียนได้เลย แต่ถ้าหากว่าเจ้าคนเดียว ไม่ต้องห่วงหรอก เจ้ายังไม่มั่นใจในความเก่งกาจของข้าอีกหรือไง ไม่มีสิ่งใดจะทำร้ายข้าได้หรอก จิ้งจอก ข้าประทับตราสัญลักษณ์ลงบนหน้าผากของเจ้า หากเกิดอันตรายขึ้น ข้าจะสามารถช่วยเจ้าได้ทันท่วงที ข้าจะมีอันตรายอะไรล่ะ แต่เจ้าน่ะสิจิ้งจอก รีบกลับมานะ ข้าจะรอเจ้ากลับโรงเรียนพร้อมกัน อืม เราข้ากลับมา เย็นวันต่อมา นางแม่มดเปิดพวกข้าตรงนี้นะ เอ๊ะ แม่มดงั้นเหรอเธอยังถูกข้าทุบตีไม่พอใช่ไหม เออโอ้ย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  เจียงโจว โยนพวกมันเข้ามุมไปซะ ฮะ หายไปไหนคนนึง ช่างมัน ยังไงมันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว พี่เจ้าสองตัวออกไปตามหามัน ส่วนข้าจะเฝ้าอยู่ที่นี่เอง ขอรับ เจียงโจว ฉันไม่เป็นไรใช่ไหม เสียเจียวเหนียวช่วยสภาพข้าเย็นขนาดนี้ ยังต้องถามอีกเหรอ เจ้าไม่ได้รับข้อความที่ข้าส่งไปให้เหรอ หญิงสาวคนนั้นคือสิ่งประดิษฐ์จิตวิญญาณ หากสู้รบกับนาง เราก็จะต้องมีแต่แพ้กับแพ้ ใครจะไปรู้ว่านางจะโหดร้ายทารุณขนาดนี้ ตอนนั้นพวกข้าสามคนกำลังเก็บพืชสมุนไพรกันอย่างเมามัน จู่ๆนางก็ถูกนางกระทืบก็จนบอบช้ำไปหมด ป้าหยกสว่างสว่างแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เราจะได้กลับกันแล้วล่ะ จีใจจีใจน่าสำคัญใช่ไหมพวกเจ้ารีบเสียหัวกลับไปเดี๋ยวนี้เลย เที่ยวนี้พวกเรารีบไปกันเถอะ เชียงโจ ทำไมป้ายหยกของข้าไม่มีการตอบสนองใดๆเลยล่ะ ไม่มีจริงด้วย แต่ป้ายหยกของทุกคนก็ได้มาจากผู้อาวุโสเหมือนกันหมดนะ ป้ายหยกนี้ทุกคนลงคาถาห้ามไว้ ฉะนั้นมันจึงสามารถเข้าได้เท่านั้น แต่ออกไปไม่ได้ ฮะ อ๋อ ดูเหมือนว่าจุดวาร์ปจะเริ่มทำงานแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้คงต้อง เจียงโจวก็ยังกลับไปไม่ได้ พิษในตัวลุงจวงจะรีรอไม่ได้ จะรีบนำยาวิญญาณนี้ไปรักษาลุงนะ ไม่ได้สิ เสี่ยวนิว ไม่ว่าจะยังไง พวกเราก็เจอ เออเออ ดูท่าทางคนโชคร้ายอย่างเจ้า คงต้องอยู่ที่นี่ไปตลอดแล้วสิ ป้ายอยู่นี้ทูตจิวเป็นคนให้ฉันมา มันเป็นแผนชั่วของเขาอย่างนั้นเหรอ แต่เขาจะทำแบบนี้ทำไม เพื่อความปลอดภัยของลุงจวง จะต้องรีบกลับโรงเรียนให้ได้ ฮัลโหล แค่กลับโรงเรียนหนาโตไม่ได้ ถึงกับต้องเศร้าขนาดนี้เลยเหรอ บางทีสิ่งประดิษฐ์จิตวิญญาณอาจจะมีวิธีทำให้ฉันออกไปได้ก็ได้นะ เออคือพี่สิ่งประดิษฐ์จ๊ะ ข้ามีชื่อนะยะ ข้าชื่อฉิวชิว นางฟ้าฉิวเฉียวตัวน้อย ข้ามีเหตุจำเป็นเร่งด่วนจะต้องกลับโรงเรียนหนานโต พี่เป็นผู้มีความรู้กว้างขวาง พี่ต้องมีวิธีช่วยข้ากลับไปได้อย่างแน่ๆใช่ไหมจ๊ะ วิธีน่ะก็ต้องมีอยู่แล้วล่ะ แต่เจ้าจะเอาอะไรมันแลกกับข้าล่ะ ก็ไม่ทำการค้าแบบขาดทุนหรอกนะเออ เออ แล้วท่านอยากได้อะไรเหรอ ข้าว่าเจ้าเป็นคนน่าสนใจและดูสนุกดี ยังไม่เจ้าจะไปงั้นก็ทิ้งอะไรสนุกสนุกไว้ให้ข้าหน่อยแล้วกัน อะไรที่สนุกสนุก คิดออกแล้ว นี่เลย นี่คือสิ่งสนุก สัตว์ไร้วิญญาณระดับสูงเหมาะการนำมาทำเป็นวัวเป็นม้าที่สุด ขอโทษนะดำปี ถ้าฉันกลับโรงเรียนหนาโตได้ ฉันจะเอาป้ายหยกอันใหม่และรีบกลับมารับแกนไปนะ กระต่ายปัก เจ้ารู้จักมารยาทบ้างไหมฮะ ปล่อยข้าเหล่านี้เลย ไอ้ยรักเลย ว้าว คนหนานุ่ม ชิวชิวลงคนหนานุ่มที่สุด เจ้าเจ้า พี่ชิวชิว ตอนนี้จะบอกวิธีออกจากดินแดนลึกลับ ให้ข้ารู้ได้หรือยัง ถ้าหากว่าเจ้าอยากจะออกไป ก็มีแค่วิธีเดียวเท่านั้น นั่นก็คือ เจ้าต้องทำลายร่างของพลังวิญญาณที่สนับสนุนดินแดนลึกลับแห่งนี้ไว้ เมื่อดินแดนลึกลับพังทลายและแตกสลาย เจ้าก็ออกไปได้ไงล่ะ ดินแดนต้องแตกสลายถึงจะออกไปได้ แล้วพี่รู้ไหมว่ารากของพลังงานจิตวิญญาณที่สนับสนุนดินแดนลึกลับแห่งนี้ไว้ มันอยู่ไหนอ่ะ อืม อันนี้ข้าเองก็ไม่แน่ใจ ไม่งั้นข้าคงไม่ต้องมาอยู่ที่นี่เนิ่นนานแสนนานเช่นนี้หรอก ฉันว่าเธอกำลังหลอกฉันอยู่นะ ดูจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ไอแอดสุดหล่อด้วยนะครับ